เรา รอนานแล้วใจแน่แน่ว ดำดื่ม
จังหวะ
เขา ลื
นี่เดี๋ยวแป๊บ
ม ซ้อมเพลงเดี๋ยวต้องไปร้องคอนเสิร์ตศรรามเนี่ย
ร้องคู่กับใคร
ร้องคู่กับพี่บาส ร้องคู่กับเฮียบาสหน่อย
ถามจริง
ร้องเพลงเมื่อครู่นี้เลยนะ
ใช่
ว่าแต่มีผู้หญิงร้องอย่างเดียวนี่ไม่มีท่อนผู้ชายเนี่ย
อ้าวแล้วกูร้องต่อตอนไหนอะ
เดี๋ยวพี่ร้องอีกเพลงหนึ่งไง
โอเคเดี๋ยวเราไปซ้อมกันนะคืนนี้นะ
ปลายฟ้าปลายฟ้าไง
ปลายฟ้าโอเค
อันไหนลอง sample มาส่งมาส่ง
มาส่งเจ้าไว้สมีลา เอาแค่นี้ครับ วันที่19ฟัง
เฮีย
ฮะ
เขาจะคืนบัตรไหม
ไม่คืนหรอก
เหรอแน่ใจนะ
เขากำลังจะโอนค่าบัตรเลยมึงร้องซะ
หายาก
ไปแล้วนะพี่คะ
ไปเลยเชียงสาบู